คือจริงๆหนิงทรงาบเรื่องนี้จากพี่ย่านะคะจะทราบเรื่องนี้จากพี่ย่าแล้วก็ทํางานหนูว่ยังไม่ย,ยังยังไม่ได้เปิดตัวแต่นี้ลิลก็โทรจี้จี้จี้เข้ามาเขาเองเขาก็เห็นจากจากาจากปิ๊กป๊อกซึ่งเพื่อนเขาเองเป็นคนส่งให้เขาดูอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นเรื่องแย่เนาะสำหรับเรื่องอะไรอย่างนี้ที่เกิดขึ้นกับเด็กอะไรเงี้ยซึ่งประโยคแรกนี่ลิลก็ตกใจว่าทําไมถึงมีข่าวแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งหีิเอ็งบอกอุ้ยมันไม่ไม่ต้องตกใจเลย ใ,ในอย่างนี้มันเป็นข่าวที่หนู่ว่าดาราเจอกันเยอะแล้วก่อนหน้านั้นน้องลียาก็เจอใช่ปะเขาก็เขาก็เขาก็ตกใจแล้วเขาแต่ประโยคแรกที่เขาพูดบอกว่าแต่มันตลกดีแม่คือในการเขียนเป็นการเขียนภาษาไทยที่แบบค่อนข้างชัดเจนมากซึ่งนี่มีคนเขียนภาษาไทยจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ผิดจูกๆอย่างนี้แล้วส่วนใหญ่เวลาบทสนทนาที่เขาใช้เวลาเขาใช้กับเพื่อนเขาหรือแม้กระทั่งกับเราเองเขาจะใช้ภาษาอัฤษเป็นหลักอยู่แล้วอะไรเงี้ ก็คืออธิบายเขาเข้าใจแหละแต่ว่าช่วงช่วงก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวเนอะช่วงปิดเทอมช่วงก่อนจะโรงเรียนก็จะมีแบบว่ากังวลนิดหน่อยว่าว่าว่าจะเจออะไรอหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะพอานี่เปิดเทอมมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ถือว่าโดยรวมก็ผ่านไปได้ดีอะแล้วก็ตัวไม่หนีโกรธไหมโกรธโกรธสิโกรธเออเรื่องอย่างนี้หรือว่าใครเจอก็ก็โกรธอ่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบโกรธ เราเองเราเจอข่าวเฟซนิวแบบเดี๋ยวตายบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือมันก็เรื่องธรรมดาเนอะในวงการันเทิงแต่แต่นี้มันเป็นเฟซนิวที่กับเด็กอะแล้วมันเป็นเรื่องที่โอ้โหมันเซนซิทีฟมากพอสมควรเหมือนกันคือเราเข้าใจนะว่าเป็นเฟซนิวแต่ว่าเชื่อไหมว่าไปตามอ่านคอมเมนต์อะบางคอมเมนต์อะมีหลงเชื่อซึ่งแบบอันเนี้ยมันมันคือสุดแล้วอะมันไม่รู้จะพูดยังไงสิ่งที่เราทําได้คือเราก็ต้องสอนให้ลูกเรา รับมือกับมันแล้วก็แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงใช่มันไม่ใช่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่กับมันเพราะว่าเราก็ไม่รู้เราจะไปแก้ไขยังไงจะไปบอกให้คนทําเลิกทํานะมันมันไม่รู้จะไปสั่งใครอยตอนนี้ก็มีนีญาโดนมีแอลลี่พี่อั๋โดนแล้วก็มีลิน่ตอนนี้รู้สึกสามสามคนเท่าที่หนิงทราบลิียาแอลลี่แล้วก็น้องลินลินคืออย่างแอลลี่แบบแจ้งค่าแล้วอย่างค่ะเป็นจอยพาไปค่ะ,คะจริงๆหนิงเองเนี่ยต้องบอกว่า แจ้งความมาเรียบร้อยแล้วไปกับทางพี่เป๊กแล้วก็พี่ยาเรียบร้อยแล้วคะ่ะก็ให้เป็นหน้าที่ของตํารวจใช้เวลาในการจัดการแล้วคะ่ะตำรวจว่าไงของีนอกาสจับตัวได้ไหมคนทธมก็คือในในในเรื่องตรงนี้ขออนุญาตว่าให้เป็นเรื่องของตารวจไปก่อนแล้วกันนะคะว่ายังไง คือหัวอกคนเป็นแม่เวลาเรื่องเราเราก็ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่รู้สึกแย่แต่คนเป็นเรื่องลูกแล้วก็มีคนแบบไปคอมเมนต์เชื่อบ้างหรือไปแชร์ต่อบ้างอะไรอยู่เนี่ยอันนี้ก็แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วจะให้เราเสียใจจะให้เราโกรธยังไงจะให้เราไปโพยตีพายยังไงกับโลกโซเชียลที่มันเป็นออนไลน์แบบเนี่ย มันก็ทําไม่ได้หรอกมันทําได้ก็คือเราต้องสอนให้ลูกเราอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็แข็งแก่งกับมันว่ารับมือกับมันว่าว่ายังไงในมุมของนิลสอนลูกอีกมุมนึงนั้นะิงบอกลูกว่านิงทําให้มันเป็นเรื่องเบาๆนิลไม่ได้ทําให้มันเป็นเรื่องใหญ่สําหรับนิลเลยนิลบอกว่าจริงๆเนี่ยคนในวงการบันเทิงโดนเยอะมากแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแบบเล่นลามมาถึงเด็กแต่จําไว้นะบนโลกโซเชียลแบบเนี้ยมันสอนให้เรารู้ว่าเราอะ่ะต้องดูแลตัวเราเองให้ดีแล้วก็ ต่อจะให้เป็นคนดังหรือคนไม่ดังมันสามารถดังข้ามคืนได้กับเรื่องแย่ๆก็มีเนี่ยแหละมันคือสิ่งหนึ่งที่ที่จะต้องเป็นการที่เอาความบดรลายของโซเชียลมาเชิญเป็นการที่ว่าเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่เขาตามเรานี่ก็จะพยายามสอนเขาในมุมนี้นะแล้วเลี่ยมขันถ้าจิงใจเนาะเขาเขาบอกนี่ว่าเขาเพิ่งอายุเจ็สิบสามเองทำไมเจอจบเรื่องสองปีที่แล้วเรื่องนู้นมาเจอเรื่องนี้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็กังวลตรงไปโรงเรียนนี่แหละแต่พอพอผ่านการนี่เขาไปโรงเรียน ได้ประมาณเกือบ10วันแล้วที่เปิดเทอมก็ไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็เพื่อนๆเขาที่อยู่ในในครนที่สนิทสนิทกันอะไร,รยอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะแบบที่จะดูแลความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยก้าวผ่านมันได้ได้เร็วมากกับเรื่องทำนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าชื่นชมชื่นชมมากๆอย่างที่บอกแหละเวลาเรามีเรื่องไร้ายๆอะไรเข้ามาเนี่ยเราต้องพยายามเชิญเรื่องไร้ายๆให้มันดูเป็นเรื่องเบาสําหรับลูกเราแล้วก็สอนจากความเป็นจริงเพราะเขายังต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เพราะตางใจที่เขา